ครับพี่น้องท่านผู้ชมขณะนี้บ่าวผู้ไทยบ้านแวงยืนอยู่บริเวณแยก กลาง อำเภอเขาวงครับพี่น้องก็เต็มงานนะครับเต็มขบวนนะครับ งานผู้ไทยนานาชาตินะครับ ผู้ไทยเขาเมื่อสาวผู้ไทย เบิ้งเลาะเบิ้งสาวผู้ไทยกัน <laughs> นะพี่น้องหลายเลย สาวผู้ไทยเมื่อได้พี่น้องนี่นะ หลายลุ้นได้สาวผู้ไทยครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ไทยมาเลยครับนี่
อำเภอบ้านโป่งค่ะ
บ้านหมูโอ้โหจังหวัดสกล มาไกลได้หนึ่ง อยู่คนละภาคคู่หัว <laughs> สุกี้เดชวะมาหลายบ่ก็มาหลายบ่
หลายอยู่ค่ะ
ประมาณจะคนละ100ผมว่า ว่าจง
นี่นั่น84วิบนางรับ
โอ้ นั่งลำ
บ้านโมง20 บ้านโมง 20สกลโพธิสุพรรณโพนาแก้วนะ60
โอ้ย แม่น ผู้ไทยเฮาหลายใช่เนาะ
สุพรรณโคกศรีสุพรรณ โฮมกัน
โฮมเดียว น่าแม่นเมื่อเนี่ยเนาะ
ผู้ไทยมาโฮมเดียว
มาตุ้มมาโฮมเดียวเนาะ
จ้า ผู้ไทยอยู่ใส่กาโฮเจอเดียวกันมาพบกัน
ครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้นายกอ่อนผู้ไทยวะนี่
พี่น้อง
<laughs> ว่าตำแหน่งเพื่อก่อนเพื่อ
ผู้ไทยชื่อเดินี่
ผมนะผู้ไทยอำเภอหนองสูงครับ
อ๋อผมดรวิทยาดารานายกสมาคมผู้ไทยโลก
โอ้ เห็นอยู่เห็นอยู่ครับ
ครับที่จัดหนองสูงเธอที่13อ่ะ
ผม ครับครับครับผมบ่าวผู้ไทยบ้านแวงเด้อ <laughs> เห็นอยู่ยูทูบกันกูเด้
โอเค ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้านโมงมาไก่ได้บ้านโมงน่ะ
พี่น้องหลายเลยพี่น้องเลย
ค่ะสกลนครค่ะ
ผู้ไทยโลกเนี่ยนี่นะ สมาคม ผู้ไทยโลกครับพี่น้อง อยู่บ้านเลอเนาะครับสวัสดีครับ สบายดีสวัสดี <laughs> อยู่บ้านเลอเนาะ
อยู่สกลค่ะ
อยู่สกลโอ้มาหลายนี่เนาะ ผู้ไทยอำเภออันจังหวัดสกลนี่จักเปอร์เซ็นต์เนาะถึงกันเนาะ
อำเภอโพนนาแก้วกับ
หลายเลยพี่น้องเลยครับ เขาเบิ่งผลฟ้อนต่อไปครับ นี่ละ อันนี้บ่าวผู้ไทยเขามายืนบริเวณ พี่น้องผู้ไทยจังหวัดสกลนี่ก็มาหลายเลย คนละฟ้อนเถอะพี่น้องเบิ่ง ก็จะติดตามต่อไปนะครับ ตลอดแนวพูดเลยตลอดแนวพูดเลย ทางพี่กำลังเต้าโฮมอยู่ครับพี่น้อง กำลังโฮมอยู่ครับ เอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ